โอเคฮะ ก็กลับสวัสดีทุกคนกันอีกครั้งด้วยนะฮะ อยู่กับผม matmee คนกับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Demon Slayer RPG สอง นั่นเองนะครับผม โอเค ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวปราณอัสนีนั่นเองนะครับผม น่าจะเป็นปราณขวัญใจหลายๆคนเลยนะครับผมเนี่ย เป็นปราณของหนึ่งในสามตัวหลักของเรื่อง ดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะฮะ ปราณอัสนีนะครับผมเป็น หนึ่งในห้าปราณพื้นฐานนะครับผมที่แยกตัวมาจาก ปราณตะวันนะครับผม ถ้าพูดถึงประวัติของปราณพวกนี้นะฮะก็คือ โยริจินะฮะพยายามสอนลูกศิษย์เขานะฮะใช้ปราณให้ได้นะครับผมเพื่อในอนาคตเอาไว้สู้กับอสูรหรือว่าสู้กับมูซันนั่นเองนะครับผมแต่ไม่มีลูกศิษย์คนไหนที่สามารถ เรียนรู้ได้เลยนะครับผมมีแต่ว่าลอกพยายามลอกเลียนแบบจนกลายเป็นแบบมั่วซั่วเป็นอย่างอื่นนะครับผมซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีปราณอัสนีนั่นเองนะครับผมปราณอัสนีนะครับผมตอนนี้มีคนที่สามารถใช้ได้อยู่สามคนนะฮะรวมมังงะด้วยนะครับผมซึ่งคนแรกนะฮะก็คืออางาซึมะเซ็นอิซึนั่นเองนะครับผมถ้าพูดชื่อผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะ คนที่สองนะครับผมเป็นไคงาคุนั่นเองนะครับผมอันนี้อยู่ในตอนมังงะนะฮะต้องไปดูในมังงะเอาเองนะครับผมอีกคนนึงนะครับผมอดีตเสาหลักนะฮะคูวาจิมะนะฮะจิโกโร่นั่นเองนะครับผมเป็นคนที่สอนปราณให้สองคนนี้นะครับผมแล้วก็เป็นปู่ของเซนิสึนั่นเองนะครับผม เซนิสึนะฮะก็ถ้าพูดถึงเซนิสึนะครับผมเซนิสึเมื่อก่อนเขาเป็นผมสีดำนะเออ ใครๆหลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะเซนิสึเมื่อก่อนเป็นเมื่อก่อนเขามีผมสีดำนะครับผมแต่เนื่องจากเขาโดนฟ้าผ่านะฮะจนทำให้ผมเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับผม การที่เซนิสึมา ฝึกได้นะครับผมเพราะว่าปู่เขานะเป็นคนใช้หนี้ให้นะครับผมครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนนะฮะเซนอิสึเขาแบบอ่าเหมือนว่า โดนหญิงโดนผู้หญิงหลอกได้ง่ายนะครับผมจนทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเยอะนะครับผมซึ่งเอ่อเอาง่ายๆเขาตามหาความรักของเขานั่นแหละนะเออซึ่งปู่เขาก็ได้ใช้หนี้แทนให้นะครับผมแต่แลกกับการที่ว่าต้องมาฝึกวิชากับปู่ของเขานะครับผม เอ่อปู่ของเขาเป็นอดีตเสาหลักนะครับผมเอ่อผมต้องพูดไว้ก่อนนะครับผมถ้าผู้ใช้ปราณอัสนีนะฮะเป็นเสาหลักเขาจะไม่เรียกเสาหลักอัสนีนะครับผมเขาจะเรียกเสาหลักคำลนนั่นเองนะครับผมคำลนนี่อาจจะแปลว่าคำรามก็ได้นะฮะมันอันนี้เป็นความหมายนะความหมายคำรามหรือเสียงคำละคำรามหรือเสียงคือกล้องประมาณนั้นนั่นเองนะครับผม ซึ่ง คุณปู่เขาเนี่ยที่เลิกเป็นเสาหลักนะครับผมเพราะว่า ขาเขานะฮะเสียไปจากการสู้กับอสูรนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่มีผู้สืบทอดด้วยเนาะ โอเคเราจะมาพูดถึงกระบวนท่าของปราณอัสนีนะครับผมปราณอัสนีมีหกกระบวนท่าบวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดถูกไหมเออ ซึ่งกระบวนท่าที่เจ็ดนั้นเป็นของเซนิสึที่คิดค้นเอาเองนะฮะกระบวนท่าที่หนึ่งนะครับผมชื่อว่าสายฟ้าฟาดนะครับผมซึ่งทุกคนนี้ได้เห็นกันอยู่แล้วนะฮะใครดูเนี่ยเออ สายฟ้าฟาดนะครับผมจะมีอยู่สามรูปแบบนะครับผมรูปแบบที่หนึ่งนะฮะเป็นหกครั้งนะครับผมหรือว่าสายฟ้าสายฟ้าฟาดหกครั้งนะฮะที่เซนอิซึใช้ตอนตัดหัวอสูรแมงมุมนั่นเองนะครับผมแล้วก็รูปแบบที่สองสายฟ้าฟาดแปดครั้งนะฮะ เป็นคล้ายๆกับหกครั้งด้านหกครั้งตอนแรกนั่นแหละแต่ว่าเป็นการฟันต่อเนื่องแปดครั้งนะครับผมแล้วก็ รูปแบบที่สามนะครับผมเป็น เทพสายฟ้านั่นเองนะเทพความเร็วหรือเทพสายฟ้าเนี่ยผมจำไม่ได้นะก็ก็ข้อมูลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเป็นการที่ฟันนะครับผมใช้ความเร็วของเขานะฮะแบบเร็วมากๆนะครับผมแล้วก็หนึ่งสนามรบของเขาก็สามารถใช้ได้แค่สองครั้งเท่านั้นนะฮะหลังจากที่ใช้แล้วขาของเซนิสึจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมเป็นขาชาร์จนั่นแหละ กระบวนท่าที่สองนะครับผมเป็น กระบวนท่าที่ชื่อว่าฟ้าแลบในคิมหันฤดูนะครับผมซึ่งตั้งแต่ท่าสองถึงท่าหกนะฮะจะอ่านได้ในมังงะเท่านั้นนะครับผมแล้วก็มีคนใช้แค่คนเดียวตอนนี้นะฮะเซนิสึไม่สามารถใช้ได้เนาะ กระบวนท่าที่สามนะครับผมฝูงแมลงกระพือปีกดังกึกก้องนะฮะกระบวนท่าที่สี่ฟ้าคำลนนะครับกระบวนท่าที่ห้าฟ้าผ่าความร้อนนะฮะกระบวนท่าที่หก นภากัมปนาตนั่นเองนะฮะโอ้โหชื่อนี้คุ้นๆเหมือนปานเสียงไหมเออก็เคยบอกไปแล้วนะฮะปานเสียงแยกมาจากปาน อัศนีนั่นเองนะครับผมแล้วก็กระบวนท่าที่เจ็ดนะฮะที่เซนอิสึเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเอาไว้ต่อสู้นะครับผมชื่อว่าเทพสายฟ้าโฮโนอิคาซึจินั่นเองนะครับผมเออเป็นชื่อเทพจริงๆเลยนะ อ่าเผื่อใครไม่รู้นะครับผมเซนอิสึนะครับเป็นคนที่หูดีมากๆนะฮะเป็นคนที่ต่อสู้อ่าโดยการใช้การฟังมากกว่านะครับผมเก่งตอนหลับประมาณนั้นเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับผมว่าปานในเกมนี้เป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยฮะ โอเคฮะก็มาถึงจุดที่เราลองปานกันปกติเลย โอเค ท่าที่หนึ่งนะฮะนี่ลืมบอกไปนี่ซื้อดาบของซานิมิมา แต่ไม่มีฝักดาบ เออก็ไม่เป็นไรใช้ได้นะฮะกระบวนท่าที่หนึ่งนะครับผมชื่อว่าสายฟ้าฟาดนะครับผมเป็นการตั้งท่านะฮะการฟันนะครับผมแล้วก็พุ่ง ไปฟันศัตรูนะครับผมด้วยความเร็วแล้วก็มีเสียงฟ้าฟ้าผ่าใช่ไหมเออดูนะฮะ ฟุบนี่โอ้โหอย่างเท่ ท่านี้สามารถเอาใช้ finish ได้นะครับผมแล้วก็ท่านี้สามารถเจาะเกาะได้นะฮะเกาะแตกนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่ใกล้ๆเลยเนี่ยนี่เป็นการชาร์จนะครับผมดูนะเป็นการชาร์จนะครับกด E ชาร์จแล้วปุ๊บผ่านตัวศัตรูนะครับผมเลือดก็ลดนะฮะเกาะก็แตกด้วยบอกเลยว่ากันอยู่ก็หนีไม่รอดนะครับผม โอเคกระบวนท่าที่สองนะครับผมชื่อว่าฟ้าแลบในคิมหันฤดูนะครับผมเป็นการที่เราเหมือนว่าฟันด้วยความเร็วนะฮะเกิดเสียงฟ้าร้องนะครับผมฟ้าแลบประมาณนั้นนั่นเองนะฮะ นี่นะครับผม กด R นะฮะ skill สองของผมนะ ฟุบเนี่ยทุกคนมองทันหรือเปล่าอ๋อโดนตี เออ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะ combo ไปด้วยนะนี่นะฮะเป็นการตีนะครับผมตีก่อนผมตีหนึ่งสองสามสี่กด R ปึ๊บเป็นไงฮะฟันนะครับผมฟันแบบเฉียงขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นสายฟ้ารอบๆนะครับผมพร้อมเสียง ฟ้าผ่านั่นเองนะครับผมโอเค skill ที่สามต่อมานะครับผมเป็นกระบวนท่าที่หนึ่งนะครับผมแต่เป็นรูปแบบ ที่สามนะครับผมคือเทพสายฟ้าหรือเทพความเร็วประมาณนั้นนะผมก็จำไม่ได้แล้ว เออเป็นการกดของผมเป็นกดตัวทีนะฮะกดตัวที่เป็นการชาร์จดาบเหมือนท่าแรกแต่เป็นการพุ่งไปฟันนะครับผมนี่แล้วฟันต่อเนื่องด้วยนะเออฟันต่อเนื่องตรงนี้ก็คือแบบฟันติดกันตรงนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวเอามาหลายๆตัวดีกว่า ตีรัวๆเยอะๆ โอเคท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้อย่าเพิ่งเออโอเคท่านี้นะฮะกดทีเราชาร์จนะครับผม ฟันสามตัวเลยนะฮะนี่เป็นไงแต่ละตัวก็จะติดสายฟ้าด้วยตัวนี้ไม่ติดเฉยเลย นี่ท่าแรกจัดการนะฮะเป็นการพุ่งด้วยความเร็วนะครับผมฟันศัตรูนะฮะและศัตรูจะติดช็อตนะครับ และถ้าศัตรูหรือว่าผู้เล่นนะฮะอยู่รอบๆในรัศมีเราก็จะทำการชิ่งนะแบบนี้นะฮะ ชิ่งนี่นี่นี่อ่าจะเป็นการชิ่งต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะบางคนอาจจะบอกว่าหกทบเปล่าพี่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม โอเคโอ้กำลังพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย โอเคต่อไปกระบวนท่าที่สี่นะครับผมกระบวนท่าที่สี่นี่ก็เป็นกระบวนท่าที่หนึ่งรูปแบบที่หนึ่งนะครับผมก็คือสายฟ้าฟาดหกครั้งนั่นเองนะครับผมเออคือการกด C นะฮะอันนี้ผมอาจจะปิงๆหน่อยนะก็ต้องขออภัยด้วยฮะกด C ปุ๊บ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 นะฮะอันนี้คือการแบบซิกแซกนั่นเองนะครับผมอันนี้ผมตีไม่โดนนะ เออตีไม่โดนเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งก่อน นี่ฮะกด C ปั๊บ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 นี่นะครับผม จริงๆมันจะฟันเร็วกว่านี้นะแต่เซิร์ฟเวอร์ ping นะครับผมเป็นการฟันนะฮะเป็นสายฟ้าซิกแซกไปนะครับผมเมื่อโดนศัตรูศัตรูจะทำการช็อตนะฮะคือติดสถานะช็อตนะครับผมเราสามารถ วิ่งเข้าไปตีได้นะนั่นเองนะครับผม skill ความพิเศษของ skill นี้มีอีกหนึ่งอย่างนะกด C ก่อนนะฮะกดแล้วกดอีกครั้งหนึ่งเมื่อไปถึงศัตรูกดอีกครั้งหนึ่งมันจะทำการกระโดดไปแล้วก็พุ่งลงมานั่นเองนะครับผมเหมือนเสียงฟ้าผ่าเลยนะเออกระบวนท่านี้คุ้นๆมาเหมือนในอนิเมะนะฮะ เป็นการที่อ่าฟ้าผ่าลงมานั่นเองนะครับผมตัดหัวศูนย์นั่นเองอ่ะทำอีกครั้งหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งดู กด C ปั๊บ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 กด C ครั้งหนึ่ง ขึ้นมาแล้วก็ฟันลงไปนะครับผมนี่ศัตรูคือตายเลยนะเออแต่ว่า ท่านี้คือข้อเสียก็คือเมื่อโดนศัตรูนะครับผมสถาเราจะติดสถานะเหนื่อยล้านะครับผมไม่สามารถโจมตีได้นะฮะแต่ป้องกันได้ไม่สามารถแดดได้แล้วก็ ไม่สามารถอ่าเพ่งจิตรวมปราณได้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนแดดได้หรือเปล่า <laughs> ลืมไหมอ่ากดอีกรอบนึง ปึ๊บ อ๋อแดดได้นะฮะแดดได้แดดได้นะครับผม skill นี้ก็คือแดดได้นั่นเองนะ โอเคครับผมต่อมานะฮะเป็น skill signature ของปราณนี้เลยนั่นเองนะครับผมทุกคนอาจจะคิดว่ากระบวนท่าที่เจ็ดใช่ไหมไม่ใช่นั่นเองนะเป็นกระบวนท่าที่สี่นะครับหรือว่าฟ้าคำลนนั่นเองนะครับผม เป็นการตั้งท่านะครับดาบเหมือนกระบวนท่าที่หนึ่งนะฮะแต่ว่าจะเป็นการวงอาณาเขตไว้แล้วก็ฟันในอาณาเขตนั้นนะครับผมเมื่อศัตรูโดนบอกเลยว่าเกราะแตกนะฮะ skill นี้เกราะแตกนะครับผม แล้วก็ศัตรูติดช็อตด้วยนะครับผมอ่าแล้วลืมพูดไป skill C นะฮะอ่าถ้าถ้ากระโดดลงมา ศัตรูก็ติดช็อตเหมือนกันนะครับผมเออติดช็อตนะ skill เนี่ย โอเค เดี๋ยวไปดูตอนเรา พี วี พี กันเลยดีกว่าครับผมไป เจออะไรบายุปะเนี่ย หมอก เฮ้ยเอาแก้ว อือหือ กันได้ป่ะ โอ้ เรียบร้อย เออ เมื่อกี้ก็นึกว่าจะไม่โดนซะแระนะลาก่อนนี่ โอเคไปเจอกันใหม่ต่อไหมฮะ เราเจออะไรอะ เมื่อกี้มันขึ้นโหลดแล้วแต่เรายังไม่เห็นอะไรเลยไง เขาเห็นใช่ไหมว่าเรามาแล้ว ตัวเดิมเลยปะ บาลีอะ อืมวาลีสู้ยาก เรียบร้อย โซแซด แม่ปานคุณถ้าคุณ combo ได้คุณก็ combo นะ โอเคทุกคนเรามาลองสามสามกันดีกว่า จริงๆอัศนีนี้ผมไม่แนะนำให้มาสามสามนะจริงๆมันก็สามสามได้แหละแต่ว่า skill ไอ้ skill ที่สามนะครับผมที่มันตีต่อเนื่องอ่ะเออที่มันตีชิ่งไปเลยอ่ะมันจะตีฝั่งเราด้วย โอ้โหอัศนีคนละ เออมันตีฝั่งเราด้วยนะฮะคือตัวไหนที่มันอยู่ในระยะเราเนี่ยไม่ว่าเป็นศัตรูหรือหรือเป็นมิตรนะมันตีหมดเลย นะครับผมมันจะทำให้ขัดนะฮะขัด skill ของเพื่อนนั่นเองนะครับผม โอ้ นี่ นี่ใช้ skill แล้วไม่ขัดเพื่อนไปเลย นะครับผม โอ้โหโอ้โหโหไว้ก่อนโหไว้ก่อน อันนี้เราต้องชิงให้ได้มากที่สุด โอ้โหเพื่อนมันก็ชิงมาโดนกูเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ตอนนี้ฝั่งเราโดนลุมแล้ว พยายามนะ โอ้โดนอันนี้พอดีอีก เรียบร้อยเฮ้ยเขาจะรอดเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง เปิดตีกลางวงนี้แหละได้เปรียบนะ ได้เปรียบได้เปรียบ เออตอนนี้เราได้เปรียบแล้ว เออ เฮ้ยไม่ได้ดูขึ้นบนเอาลงงงเลยทีนี้ ได้เฉย เออมาดิได้เฉยแล้วก็จัดเอ้าเพื่อนช่วยด้วย เออโอ เคฮะ ชนะไหมโอ้ยรอดรอดตัวหนึ่งเหรอเนี่ย ฟืด ตายเรียบร้อยครับผม จี จี ฮะ เพื่อนไม่ต้องห่วงเราค่ายแล้ว เรียบร้อยครับผม มีการพูดคงพูดแคมกันด้วยนะ อ่าโอเคฮะ โอเคฮะเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ พี วี พี เมื่อกี้ เออบอกตรงๆเลยว่าไม่เก่ง พี วี พี นะฮะจริงๆก็แพ้หลายรอบด้วยแหละเนาะ โอเคถ้าชอบอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับนี้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมเจอกันฮะ